โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักของผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอ อ่า ชี้แจงหน่อยแล้วกันเนาะ ก็คลิปนี้อาจจะไม่ได้เห็นผมมา เล่น Free Fire เนาะหรือสอน เล่นอะไรประมาณนั้นเนาะก็วันนี้ก็อยู่กับเกม อาร์ โอ วี นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสุ่มกล่อง เนาะมันเป็นกล่องอ่า สุ่ม ไอ ดี อาร์ วี เนาะก็ ราคาหลักร้อยเนาะไม่รู้ว่าผมจะได้ ไอ ดี หลักเท่าไหร่กันเนาะ ก็ผมก็ได้ใส่รหัสเรียบร้อยแล้วก็ เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยว่าจะคุ้มไม่คุ้ม ก็ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวกดเริ่มเลย
โอเคครับ วันนี้ก็อยู่ผมมาเฟียนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำแอปดีๆชื่อว่า ปัตแมทนะครับ ก็ ขอแนะนำเจ้าตัวแอปนี้เลยนะครับ ก็เป็นแอปหาเงินง่ายๆเนาะก็จะมีส่วนด้านการใส่โค้ดเนาะก็เดี๋ยวผมขึ้น รหัสโค้ดที่จะใส่ให้เนาะเดี๋ยวคลิกเข้าไปตรงที่เชิญ พอเข้ามามันก็จะให้เรากรอกรหัสเนาะเราก็ใส่รหัสไปตามนี้เลยนะครับ ก็ ใส่ไปเลยก็จะได้รับฟรีๆแปดพันเหรียญเนาะใส่ได้ครั้งเดียวเท่านั้นเนาะย้ำถ้าใส่ของคนอื่นอาจจะได้ ไม่รู้อะผมก็ไม่รู้แต่ใส่ของผมได้แปดพันเหรียญเนาะ ก็แค่เราใส่ก็ หาได้ง่ายๆแล้วสองพันห้า เหรียญก็เท่ากับหนึ่งบาทเนาะ โอเค ก็มีหลากหลายให้เล่นแล้วก็ในส่วนของการอ่านข่าว ก็จะได้หนึ่งข่าวก็น่าจะได้รับอยู่ประมาณยี่สิบเหรียญประมาณนี้นะโอเค แล้วก็มีด้านของเชิญเพื่อน โอเค ก็สำหรับใครที่โหลดลิงก์ใต้คอมเมนต์ที่ผมทิ้งไว้ก็จะได้ รับประมาณดาวน์โหลดแรกก็น่าจะ เอ่อหมื่นเหรียญนะน่าจะประมาณนี้แหละ ก็ส่วนของถอนก็คลิกเข้ามาที่ถอนเงินนะครับ พอเข้ามาเสร็จแล้วก็จะมีนี่ เห็นไหมผมสามารถถอนสามบาทห้าบาทสิบบาทได้นะ ก็จะมีส่วนของ ด้าน True Money Wallet แล้วก็ PayPal เติมเงินโทรศัพท์ ก็สำหรับแอปนี้ก็เป็นแอปดีๆแอปหนึ่งก็ให้ทุกคนไปโหลดมาใช้กันนะครับ โอเค ไปชมคลิปกันต่อเลย ไปเลย
ไปดูหน้าในเกมกันเลยว่าจะคุ้มไหม ราคาที่ผมซื้อมาก็จะร้อยกว่าบาทนี่แหละ ไม่รู้ว่าจะได้คุ้มไหมเนาะก็ผมเห็น เขาขายกันเนาะก็อยากลองมั่ง โอเคเดี๋ยวเริ่มแรกเราไปดูที่ ตัวละครกันเลยดีกว่าเนาะ เฮ้ยไม่ดีกว่า อ่าไปดูที่อ่ามันเรียกว่าอะไรอะโปรไฟล์เนาะ
Okay.
อืมเฮ้ยแรงก่อนเลย ฮีโร่ร้อยแปดตัว skin ร้อยแปดเก้าโอ้โห คุ้มแล้วผมดูแล้วคุ้มแล้ว แรงคอนนะดู เดี๋ยวไปดูฮีโร่เลย เดี๋ยวไปดูในนี้ดีกว่า โอ้ skin rare มีไวโอแก๊กแล้วก็โจ๊กเกอร์ลาร์ดอลิสไอริ เทนวูคอง นัตยามูลาดซูเปอร์แมน ฮายา เดอะแฟต เลียวมะทาร่าอเล็กเตอร์ซูก้า ชักหน้า ทีมี่สกัดมาล็อก โอ้โหแม่งมีทุกตัวเลยป่ะเนี่ย โอ้โห คือดูดิ โอ้ ยังคุ้มอ่ะทุกคน โอ้ โอ้โห ยังคุ้มอ่ะ มีทุกตัวไหมเดี๋ยวไปดูในร้านค้านะ ว่ามีทุกตัวป่ะ เฮ้ย เฮ้ย แม่งมีทุกตัว โคตรคุ้มอ่ะ เดี๋ยวไปดู skin จูบีมเฮ้ย เฮียมีทุกตัว มีทุก skin โอ้โห อย่างคุ้ม ราคาร้อยกว่าบาท เป็นไม่ได้หรอ เฮ้ย เดี๋ยวไปดู rune หน่อย คือเกมนี้ผมก็เล่นนะ แต่ผม <laughs> มีแต่ดีไอดีไก่ๆเนาะ โอ้โห จอกอร้อยโอ้ แต่ rune ไม่ค่อยเท่าไหร่อะ แต่คุ้มอ่ะ ร้อยกว่าบาทได้เท่านี้อ่ะ เฮ้ย โอ้โห ทุกคนคิดว่าไง ถ้าคิดว่าคุ้มหรือไม่คุ้มก็คอมเมนต์มา แรงคอนอะ เออ ระดับ อ่า โอ้ ขึ้นมาตั้งแต่ ซีซั่นที่แปดเนาะ เออ คิดเอา อย่าง หูเร็ว เออ โอ้โห คิดอะ โอ้โห ก็ใครที่อยาก รู้ว่าผมมา หาไอดีนี้มาจากไหนเนาะ ก็ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดคอมเมนต์ว่าผมซื้อมาจากเพจไหนเนาะ ก็ เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีเนาะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะ ก็ ลาไปก่อนนะทุกคน โอเค